อ้าวนะครับผมก็กราบสวัสดีสวีดัสเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ วันนี้ผมผมก๊อฟ Riding ครับ วันนี้บอกเลยว่าเป็นทริปพิเศษครับที่บริษัทไทยฮอนด้าเชิญกลุ่มสื่อมวลชน แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์รวมไปถึงร้านแต่งต่างๆ กว่า แปดสิบ ชีวิตเข้ามาร่วมทดสอบขับขี่กับแฝดคนละฝาครับ กับ เจ็ดห้าศูนย์ Series นั่นก็คือตัวที่เป็นเอ่อ X-ADV ตอนนี้ผมอยู่กับ X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ ครับ คันนี้คือตัวท็อปสุดคือสีเหลืองเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวขับขี่กันมา ตอนนี้ระยะทางประมาณ สี่สิบกว่าโลนะครับ เราก็ได้ทดสอบในเรื่องของได้ลองต่างเรื่องของ riding position นะครับ ในเรื่องของท่าทางการขับขี่ที่บอกไปเรื่องของฟีเจอร์ เรื่องของโหมดต่างๆ อันนี้มาเล่าให้ฟังก่อนว่า พอคร่อมครั้งแรกแล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงกลับมาอีก เป็นเวอร์ชันสองนะครับของตัว X-ADV นี่เป็นอย่างไรกับเครื่องยนต์ที่เป็น สอง สูบ Parallel Twin เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี แบบ DCT แล้ว DCT มันดีอย่างไรมาดูตัวรถกันก่อนเลยดีกว่านี่นะครับนี่ตึงดึงดึง นี่ครับสำหรับตัวรถนะครับ X-ADV เจ็ดห้าศูนย์ สีเหลืองคันนี้กันบอกว่าคือตัวท็อปสุดและสีเหลืองนี่ครับหลายๆคนจับจองเป็นเจ้าของมันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ได้ทดสอบขับขี่แล้วต้องบอกว่า ถ้าในเรื่องของ riding position นะ ตัวนี้มันก็คือสไตล์ของรถ touring นั่นแหละนะครับ มันเป็น touring ที่เรียกว่าทำให้คุณรู้สึกว่าการขับขี่เดินทางอ่ะมันเป็นเรื่องง่าย อ่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าโอ้โหคุณต้องไปเค้นคันเร่ง หรือว่าคุณต้องไป ขี่แบบ เรียกว่าแบบต้องไปพะวงในเรื่องของการกำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ต่างๆ
ด้วยรอบขนาดนี้ความเร็วขนาดนี้แล้วมันจะเปลี่ยนเกียร์เองอัตโนมัตินะครับ ประมาณสี่พันห้าพันประมาณนี้
ระบบเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเอ่อ DCT เป็น Dual Transmission ซึ่งเป็นการใช้ระหว่างกึ่งในเรื่องของการที่เครื่องยนต์จะประมวลผลด้วยรอบเครื่องยนต์เอง กับการที่จะเปลี่ยนเกียร์ให้เหมาะสมกับการรอบการขับขี่และการขับขี่ของเราเรื่องของการเปิดคันเร่งเรื่องของการเบรกการยกคันเร่งต่างๆเนี่ยสมองกลมันจะคำนวณว่าคุณตอนนี้คุณสามารถขับขี่ด้วยเกียร์เท่าไหร่รอบที่เท่าไหร่แล้วความเร็วเครื่องยนต์หรือรอบเครื่องยนต์เท่าไหร่มันจะคำนวณเอง ซึ่งมันสามารถปรับได้ด้วยโหมดที่อยู่ทางสวิตช์ด้านขวานะครับสำหรับใครที่เป็นเรียกว่าขี่ชำนาญแล้วแต่ต้องการรถที่เดินทางขับขี่ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปรีบร้อนหรือว่าไปพะวงกับการเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ นะกำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์แต่ ต้องบอกอย่างนี้เพื่อนๆ คันนี้มันไม่กำคลัตช์ก็จริงแต่มันมีระบบอย่างที่บอกเป็น dual transmission นะครับ มีระบบ ดี ซี ที คือมันสามารถที่จะปรับเป็นเกียร์ manual ได้อ่าเพราะฉะนั้นถ้าทำเป็นเกียร์ manual นะครับ ก็ปรับไปอีกหนึ่งครั้งมันจะก็ขึ้นตัว M manual มันจะหายอ่าตัว M manual มันจะขึ้นมา พอ manual มันขึ้นมาทำยังไงอ่าทีนี้เราก็มันจะมีปุ่มที่ด้านซ้ายนะครับ ที่สวิตช์ด้านซ้ายก็จะมีข้างบนและข้างล่าง เราก็สามารถกดบวกและลบเกียร์ได้ในเรื่องของการขับมาต้องการที่จะเติมความเร็วปัจจุบันทันด่วนจะจะเร่งแซงคุณก็ change เกียร์แล้วคุณก็บิดคันเร่งออกไปเลย เกียร์มันจะลดลงให้แบบ manual เมื่อคุณเข้าโค้งต้องการความเร็วออกจากโค้งเข้าโค้งมาเออเปิดคันเร่งแล้วรู้สึกรถมันตึงๆ คุณสามารถเพิ่มเกียร์คือ ใช้นิ้วชี้เพิ่มบวกเข้าไปเกียร์ก็จะมาจากสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกตัวนี้มีหกเกียร์เพราะนั้นก็เหมือนกับการสนุกแล้วถามว่าเครื่องยนต์มันจะมี engine brake ไหมมีครับ engine brake มีแต่ว่ามันไม่เหมือนรถที่เป็นรถเกียร์ตอนนี้เราต้องการความเร็วที่มันช้าลงแล้ว เราก็ต้องมีการมีสติในการขับขี่ด้วยไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันแม่งพอบอกว่ามัน change ได้ engine มันดึงใช่มันดึงจริงแต่มันไม่ได้ดึงแบบฮวบฮาบพรวดพราดเหมือนกับรถที่ใช้เกียร์รถสปอร์ตนะครับแล้วก็สามารถมีลูกเล่นในเรื่องของโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ standard อ่าก็ให้รอบมาแบบสบายๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ตึงมากรอบไม่ได้เร่งเสียงคันอ่าเสียงครางจากเครื่องยนต์นี่ก็ไม่ได้หึ่งมากพอปรับเป็นสปอร์ตเท่านั้นแหละครับรู้สึกความเปลี่ยนแปลงมันจะเพิ่มขึ้นแล้ว ในเรื่องของรอบเครื่องยนต์ที่กวาดขึ้นเร็วขึ้นนะครับเสียงหึ่งจากท่อจะรู้สึกความเปลี่ยนแปลงว่าท่อในการแผดดังขึ้นอ่าโหมด rain แน่นอนอันนี้ถูก drop ในเรื่องของแรงม้า เพื่อให้การขี่ที่ควบคุมเรื่องของความปลอดภัยอ่าในเรื่องของ gravel gravel คือพื้นผิวที่มีความขรุขระอ่าต้องบอกว่าขรุขระนะไม่ใช่แบบ enduro หรือว่าการที่เป็น dirt นะครับอาจจะเป็นแค่อาจจะเนี้ยที่เห็นเนี้ยอ่าดินขุดดินอัดแน่นมีทางผิวขรุขระบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะขับขี่ลุยไปได้สำหรับโหมด gravel แล้วก็จะมีโหมด user อีกสองโหมดนั่นคือคุณสามารถที่จะเพิ่มเติมในเรื่องของรอบเครื่องยนต์เอง engine brake traction control ต่างๆ คุณสามารถที่จะปรับได้โดยตัวคุณเองง่ายๆ สามารถปรับได้แบบ real time นั่นหมายความว่าคุณสามารถขับขี่อยู่ ขับขับมาปุ๊บเส้นทางมันเป็นทางขรุขระประมาณสักอีกห้าสิบเมตรต่างๆเนี่ยทำไงล่ะทีนี้ ก็ระหว่างขับขี่คุณก็กดปุ่มโหมดเปลี่ยนเป็น gravel รถก็จะมีการเปลี่ยนโหมดปุ๊บ ไม่เบรกอ่าเบรกหนึ่งครั้งหรือยกคันเร่งเนี่ยนะครับโหมดก็จะเปลี่ยนให้อ่าหรือจะกลับไปสปอร์ตกลับไป standard คุณก็สามารถปรับได้แบบ real time ที่คุณตั้งใจได้เลย นะครับแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่ที่ปะทะลมต่างๆเมื่อกี้ เราลองเล่นระหว่างทางมาแล้วก็สามารถปรับได้ด้วยมือเดียวข้างซ้ายโดยปลดปุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้มือดันขึ้นหรือมือกดลงนะครับก็จะสามารถที่จะปรับในเรื่องของ windshield ในการบังลมปะทะเราได้นะครับในเรื่องของเบาะนั่งต่างๆก็ถือว่ามีความใหญ่ นะเบาะนั่งมีความใหญ่โตแล้วก็มีพื้นที่ให้เราขยับได้ค่อนข้างจะกว้างแล้วก็เบาะคนซ้อนก็ต้องบอกเลยว่าก็ใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีช่วงที่เรียกว่าเบรกไว้เบรกไว้เออกันที่ว่า โอโบจามะหรือปิกาจูทะลักทะล้นออกมานะแล้วก็มีที่จับกันตกเรียบร้อย นะครับอืม การขับเคลื่อนด้วยระบบ โซ่นะครับไม่ใช่สายพานนะเป็นโซ่นะครับก็สามารถที่จะทดสเตอร์ได้อันนี้อ่าในเรื่องของการขับขี่ใครต้องการดึงรอบยาวๆขี่แบบ touring ไปไกลๆอาจจะลดสเตอร์ใครชอบแบบปูดปาจุดจัด แบบว่าปุ๊ดปุ๊ดอ่ะก็จะขึ้นสเตอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับวงล้อยังเป็นวงล้อที่เป็นแบบซี่ลวดนะครับวงล้อเป็นแบบซี่ลวดซึ่งก็มีเรียกได้ว่าการ ร้อยซี่ลวดนะครับที่เป็นแบบร้อยที่ขอบอ่าเหมือนรถลุย Adventure นะครับแล้วก็ชุดดิสหน้าแบบ twin disc brake พร้อมคาลิเปอร์สี่ pot สองตัว นะครับโช้คอัพแบบ upside down อันนี้ต้องบอกเลยว่า มันเป็นเรียกว่าเป็นเป็น signature ของ เอ ดี วี ไปแล้วนะครับ X-ADV ไปแล้วว่ามันต้องมี option ตรงนี้นะครับแล้วก็การที่ใช้ล้อซี่ลวดมันก็จะเหมาะสมกับสรีระรูปร่างรูปทรงที่สายลุยทั้งหลายเขาน่าจะรู้ดีถ้าเอาแม็กมาเนี่ยมันการให้ตัวการสวิงมันไม่มีมันแข็งทื่อถ้ามีการกระแทกการบิดต่างๆแม็กมันอาจจะแตกอาจจะบินหรืออาจจะเสียรูปได้แต่ว่าถ้าเป็นซี่ลวดเนี่ย ถ้าบิดงอบิดหักยังไงเนี่ยซี่ลวดมันจะมีการสวิงให้ตัวเพราะฉะนั้นการให้ตัวของซี่ลวดอ่ะมันก็จะช่วยในเรื่องของการที่จะถึงว่าจะมีการตกหลุมแรงๆต่างๆเนี่ยมันก็ยังพอที่จะพาเราเนี่ยกลับ ที่เรียกว่ากลับเข้าสู่ภาวะปกติหรือสามารถกลับมายังที่พักหรือกลับมายังฐานทัพของเราได้นั่นเองนะครับ อ่านะครับท่านั่งต่างๆต้องบอกว่าแฮนด์กว้างกว้างดี แฮนด์กว้างมากเลยนะครับบางทีอาจจะตึงสำหรับผมไม่รู้ว่าผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดอาจจะอาจจะต้องขยับเข้ามานั่งใกล้นี่แล้วก็มีการ์ดทงการ์ดแฮนด์ให้เรียบร้อยนะครับมีเรียกว่าเป็นอ่านี่ว่าเบรกมือให้ด้วยนี่เบรกมือ มีเบรกมือให้นะครับดึงเบรกมือสำหรับทางลาดชัน นี่ดีไหมแล้วก็หน้าจอแบบ ที เอฟ ที นะครับหน้าจอแบบ ที เอฟ ที ก็กดสวิตช์ตรงนี้นะครับปุ่มสวิตช์ตรงนี้นะครับปุ่มสวิตช์การสตาร์ทหรือการปิดอยู่นี้กดหนึ่งทีครับหน้าจอก็จะทำงานแล้ว ก็จะแสดงผลออกมานะครับ นี่ อ่าก็สามารถปรับเข้าไปในโหมดอย่างที่บอกนะครับสามารถทำโหมดได้แล้วก็ เปลี่ยนในเรื่องของ display ได้นะครับนี่หัวโช้คเป็นอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ นี่บั้นท้ายนะครับไฟท้ายก็จะเป็นทรงนี้ นะครับอ่าไฟท้ายทรงนี้นะ ดูแบบหล่อๆเท่ๆกันไปเลย นี่ท่อไอเสียนี่เชิดขึ้นมาแบบว่าองศาที่เป็นองศาเดียวกับตัวรถเลยนะอ่าทำให้รู้สึกมีความลงตัวไม่ใช่ว่ายืดออกไปทางนู้นไปทางนี้นะครับขึ้นมาเป็นองศาเดียวกับด้านท้ายเลย นี่สวิงอาร์มใหญ่นะครับชุดเบรกหลังก็มีทั้งคาลิปเปอร์ลูกสูบโตเลยแล้วก็ในชุดของเบรกมือต่างๆนะครับ พักเท้าก็ นี่ครับแนบสนิทชิดเชื้อเลยแล้วก็มีรู้สึก ค่อนข้างที่จะใหญ่นะแล้วก็ การวางเท้านี่ต้องบอกว่า มันสรีระไอ้ไม่ใช่ว่าแค่ว่าพื้นที่มันก็เยอะอยู่นะ นะครับพื้นที่ถือว่าเยอะเลยทีเดียวแหมต้องบอกเลยว่าน่าโดนนะครับ สวยจริงๆนะครับ นี่นะครับนี่โอ้โหเปิดไฟมาเป็นไง สวยเด่นเป็นสง่าเลยทีเดียวเชียว <laughs> ฮ่า แหม หล่อจริง ๆ ครับ วันนี้อาจจะ ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้เจาะลึกเข้าไปในแต่ละจุดแต่ละจุดนะเพราะว่าเรามีการสลับขับขี่กัน แล้วก็เส้นทางมันระหว่างเส้นทางมันไม่มีเวลาที่จะรีวิวหรือพูดให้เพื่อนๆฟังได้น้อยเพราะฉะนั้นรอ อันนี้อาจจะเป็นน้ำจิ้ม หรือว่าถ้าเพื่อนพอใจแล้วก็แล้วแต่ แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวอาจจะมีนอกรอบอีกรอบนึงอาจจะ ขอเอามาแบบไปลุยอ่ะวันนี้อาจจะยังไม่ได้ลุยเขาบอกเส้นทางวันนี้เน้นในเรื่องของการเดินทางเป็นทริปท่องเที่ยว แต่รีวิวครั้งหน้าผมบอกเลยว่าผมจะพา X A D V คันนี้ นะครับไปลุยทาง gravel หรือว่าทาง off เอ่อเรียกว่า enduro soft enduro เพื่อลุยทางดินว่าเป็นอย่างไร แล้วเดี๋ยวว่าไปขี่ตัว Forza แล้วจะมาเทียบว่าความสะดวกสบาย Forza ถึงแม้เครื่องยนต์เดียวกัน แต่รูปทรงของรูปทรงท่านั่งคนละแบบจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะนะแล้วรอชมอันนี้คือ X A D V เจ็ดห้าศูนย์ นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า